สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบาสนะครับซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่แยกโนนชัยศรีนะครับผมพามาดูที่ดินนะครับ ห้าไร่ สามงาน สามสิบเจ็ดตารางวานะครับเป็นโฉนด คุดแดงนะครับ นี่แปลงนี้อยู่ใกล้อะไรบ้างนะครับนี่ อยู่ใกล้ปั๊มพีทีนะครับ อยู่ห่างแยกโนนชัยศรีนี่ก็ประมาณ สามร้อยเมตรเองนะครับ แปลงนี้ ติดถนนหลวง เส้นสองศูนย์สองนะครับขาลงกรุงเทพนะครับ ไปเดี๋ยวผมพามาดูมันเสียงดัง ใกล้ปั๊มพีที นี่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 ไปดู ใกล้ปั๊มพีทีใกล้ร้านอาหารนะครับ นี่ เป็นทำเลแปลงทำเลอีกแปลงนึงเพราะว่า ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟขาลงกรุงเทพนะฮะ แปลงนี้อยู่ที่บ้านโนนชัยศรีตำบลโพใหญ่นะครับอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ แปลงนี้หน้ากว้าง หน้ากว้างติดถนนหลวงสองศูนย์สองเนี่ยตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ก็ประมาณเกือบสามสิบห้าเมตรได้นะครับนี่กำลัง ตั้งป้ายอยู่นะครับ นี่ ทางเข้านี่ นี่คือเขตทางหลวงนะครับนี่แถวนี้ก็ วางท่อเสร็จแล้วนะครับ เป็นแปลงที่ทำเลดีอีกแปลงหนึ่งนะครับเหมาะแก่การค้าขายนะครับเปิดร้าน ปุ๋ยร้านอาหารนี่ร้านทำเกษตรนะฮะ จะตก คือขายยกแปลงไปเลยนะครับหกล้าน ห้าแสนบาทนะครับนี่ป้ายกำลังลงอยู่ นี่ครับห้าไร่สามงาน สามสิบเจ็ดตารางวานะครับ ที่รางวัดเสร็จแล้วนะครับบรรยากาศ ปลอดโปร่งมากเลยนะครับ ครับผม นี่คุณตาติดให้นะครับ เยี่ยมเยี่ยมพอดีเอาตึงๆนะคุณตา นี่นะครับ รางวัดเสร็จแล้วนะครับนี่ รั้วรอบขอบชิดนะครับใกล้ร้านกาแฟใกล้ปั๊มน้ำมันนะครับ ที่ด้านหน้านี่คือถมถมแล้วนะครับ ก็น่าจะได้ถมอีกนิดนึง นะครับก็ไม่ได้ถมมาก ข้างหน้านี่มันมีสองโฉนดนะครับแต่ว่า เราจะขายยกแปลงไปเลยนะครับทั้งห้าไร่ สามงานสามสิบเจ็ดตารางวาเนี่ยครับขายอยู่ที่หกล้าน ห้าแสนบาทนะครับ ถ้าใครชอบดูที่ดินเนี่ย ก็ฝากกดติดตามช่อง ซื้อขายที่ดินบาสพาลุยด้วยนะครับ ชอบดูแล้วก็ชอบซื้อด้วยนะครับ นี่นะมาดู ด้านหน้าหนึ่งไร่นะ ด้านหลังนี่จะเป็นสี่ไร่อีกโฉนดหนึ่ง นี่ ติดโกดัง นี่ ติดโกดังติดปั๊มน้ำมัน จะเจริญไปข้างหน้าอยู่นะครับแปลงนี้นะครับ นี่มามาดูด้านหลังกันก่อน น้ำไฟพร้อมนะครับ นี่ นี่ติดด้านหลังอีก เห็นไหมฮะ ด้านหลังทำบ้านได้อีกทำอะไรได้อีกหลายหลังทำร้านอาหาร คาเฟ่อย่างนี้ครับ นี่ นี่นะครับ คือเป็นแนวเขตอยู่แล้วนะครับนี่ มาตรงนี้ คันนา เดียวนะครับไปตรงนี้นะก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับไปตรงนี้ เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยดูคลิป ค่อยดูคลิปแรกนะครับว่า เดี๋ยวผมจะเอาโดรนบินขึ้นดูอยู่นะครับคลิปแรก จะเห็น จะเห็นเดี๋ยวผมจะขีดเส้นให้ดูนะครับ ว่าที่ดินแปลงนี้มันจะเป็นรูปทรงยังไงนะครับเดี๋ยวจะขีดเส้นให้ดู เดี๋ยว คือที่ก็ดูง่ายนะฮะแปลงนี้ก็ คือติด แปลงนี้ข้อดีคือติดถนนสี่เลนนะครับข้างหน้าถมแล้วนะครับแล้วก็ใกล้สี่แยกนนเจศรีสามารถเปิดร้านอาหาร ทำ เหมือนเป็นพื้นที่ทำเศรษฐกิจนะฮะเปิดร้านอาหารเปิด ร้านขายปุ๋ยเปิด พวกขายของอย่างเงี้ยใช้ได้เลยนะครับเป็นถนนสี่เลนไม่ใกล้แยกมากนะครับ มันเป็นถนนหลวงสองศูนย์สองไปนู่นก็เป็นถนนหลวงสองศูนย์สี่สามนะครับขาลงกรุงเทพด้วยนะครับ ถ้าทำร้านอาหารอร่อยๆนี่ผมก็แนะนำแปลงนี้ จะขายอยู่ที่หกล้านห้าแสนบาทนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอจบคลิปเลยนะฮะ เดี๋ยวก็แพนกล้องเดี๋ยวก็จบคลิปฝากเบอร์โทรไว้ก่อนศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้านะครับเบอร์บาสนะครับซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย